ครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ ก็ นะครับ มาชมกันนะครับในส่วนของคลิป นี้นะครับอ่านะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับ นะครับ ถ้าสนใจบูชาวัตถุมงคลหลวงพ่อพัฒน์ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าสนใจบูชาก็เนี่ยครับ คิว อาร์ Code นะครับ แอดไลน์ แอด Facebook มาได้เลยนะครับ อ่าฝากกดไลค์กดติดตามด้วย นี่ก็เป็นนะครับช่วงแกะกล่องนะครับ นี่ก็เป็นแกะกล่องมาจากทางบ้านเลยนะครับ คือครับเดี๋ยวมาชมกันว่าวันนี้มีอะไรนะครับกล่องขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวมาชมกันนะครับ ก็แพ็คมาแน่นหนาห้ามโยน นะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาชมกันว่ารายการนี้คืออะไร อ่า เวลาแกะก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ อ่านะครับ ค่อนข้าง แน่นหนานะนะครับ แพ็คแบบนี้ เดี๋ยวมาชมกันนะครับโอ้แพ็คมาอย่างดี นะครับ ขออนุญาตครับนะครับ นี่ครับอ่าค่อนข้างหนักเลยนะครับ หลายๆท่านน่าจะเดาออกนะครับ ถ้าแบบนี้ นะครับ นี่คือพระบูชานะครับ แต่ รุ่นไหนนะครับ เดี๋ยวมาชมกันว่ารุ่นไหน นะครับ อ่าพี่ๆลองทายเขาคลางๆอ่ะนะ แต่ว่าก็จะเดายากกันนิดนึงนะครับ แต่ว่าบอกเลยนะครับ รายการนี้สร้างไม่เกินสองร้อยองค์นะ นะครับ รวมกรรมการรวมอะไรทั้งหมดแล้วนะ ถือว่าน้อยมากๆนะ นะครับ รุ่นนี้นะครับ สร้างไม่เกินสองร้อยองค์นะครับ อ่า นี่ครับ เห็นไหมฮะ ทายที่ครับ รุ่นไหนครับ นะครับ เห็นหน้าหลวงพ่อแบบนี้แล้ว อ่า นะครับ เดี๋ยวกันนะครับ นะครับ แกะยากนิดนึงนะครับ บอกให้แพ็คมาให้แน่นๆนะครับ อ่า นะครับ เห็นครึ่งองค์แบบนี้ พอนึกออกยังครับ รุ่นไหนครับ พี่ๆลองเดากันนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ให้แกะ ค่อนข้างยากครับ นี่ครับ นะครับ โอ้โห นี่ ด้านล่างนี่ชัดเจนเลยนะครับ นี่ทราบหรือยังครับ นี่คือรุ่น เพชรกับแปดรอบนะครับ กับร้ายกลายเป็นดี นะครับ นี่เลยครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่หายากนะ ไม่เกินสองร้อยองค์นะ ผมบอกก่อนรุ่นนี้ องค์นี้หมายเลข นะครับ หมายเลขอะไรผมมองไม่เห็น ซูมตัวนี้นะอ๋อร้อยสามนะครับ หนึ่งร้อยสามนะครับ วัดห้วยด้วนรุ่นมหาเพชรกับแปดรอบ นี่คือปีสองพันห้าร้อยหกสิบเลยนะ นะครับ โอ้สวยมากเลย นี่ผิว ผิวเดิมๆนะ เขาเรียกว่าผิวนอนกล่องนะครับ แบบนี้ อ่า แล้วที่ผมบอกนะ หลายๆคลิปนี่ครับ มีโค้ดพัดในดอกบัวเงี้ย นะครับเนี่ยเนี่ยแบบนี้ฮะ อ่าร้อยสาม นะครับนี่เลยนะครับสวยงามนะครับอันนี้คือสภาพ นอนกล่องนะครับไม่มีฝุ่นไม่มีอะไรจับเลยนะแบบนี้สวยมากนะครับสวยมากๆเลยนะครับ นะครับดูนะครับใบหน้าหลวงพ่ออู๋เหมือนมากเลยนะ นี่คือถือเป็นอีกรุ่นนิยมนะครับนะ อ่านี่ก็แกะกล่องนะครับถ้าพี่ๆท่านใดมีวัตถุมงคล นะครับ นะครับส่งมาได้นะครับนะครับอ่าถ้าราคาตรงกันนะครับผมรับบูชาอยู่นะครับถ้าเป็นรุ่นที่ผมตามหาอยู่ อ่านะครับเป็นองค์นี้นะครับสวยงามนะนะครับ นี่เลยนะครับเพชรกับแปดรอบ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe กันด้วยนะครับนะครับ นี่เลยนะครับ เพชรกับแปดรอบพระบูชาปีสองพันห้าร้อยหกสิบ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ